ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าทำไม Disco Bee ตัวนี้ถึงดีกว่า Raccoon ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วย คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง ความสามารถของ Disco Bee ตัวนี้คือทุกๆ สามสิบ นาทีจะทำให้ผักของเรานะครับหรือผลไม้ในสวนของเรานะ กระพริบไฟแบบตัวนี้เลยนะครับ มันจะกระพริบวิบวับวิบวับเป็นไฟดิสโก้เลยนะครับทุกคนแล้วสามารถเพิ่มมูลค่าของผลไม้เราได้ด้วย ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ raccoon เนี่ย raccoon จะแค่ไปขโมย ไม่ใช่ขโมยสิ ไปก๊อปปี้ผักของสวนคนอื่นนะครับ ซึ่งถ้าสวนคนนั้นน่ะ ไม่ได้มีผักแพงๆเยอะ ก็มีโอกาสน้อยมากที่ raccoon ของเราจะหยิบเอาของแพงมาทุกคนเข้าใจไหม เพราะว่า raccoon อ่ะมันก็ไม่ได้ไปหยิบของแพงที่สุดในสวนนั้นมาเว้ย มันก็ไปก๊อปปี้แบบสุ่มอ่ะทุกคน มันไม่ได้การันตีด้วยซ้ำว่ามันจะไปเอาของที่ดีที่สุดในสวนคนอื่นมาให้เรา แต่อันนี้มันการันตีทุก สามสิบ นาทีเลย ผมจะจัดหรือ ยี่สิบ นาทีผมจำไม่ค่อยได้ อย่าคอมเมนต์ด่าผมนะน้องๆ กดไลค์ด้วยโอ้ใครยังไม่มีทั้ง raccoon แล้วก็ Disco Bee ไปจัดได้ที่ sankung Shop นะครับ Disco Bee นี่ หนึ่งเก้าเก้า